สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับกลับสู่มหากาพย์ Horus Heresy อีกครั้ง โดยในตอนนี้ก็เป็นตอนที่ 7 แล้วสืบเนื่องจากตอนที่แล้วนะครับ ในตอนที่ 7 นี้มีชื่อตอนว่าแผนลอบสังหาร Horus จะเป็นอย่างไรเราไปรับฟังรับชมกันได้เลยครับ ความเดิมในตอนที่แล้ว Malcador ได้รับคำปรึกษาจากเวลดอร์กัปตันของเลกิโอคัสโตเดียส จัดตั้งทีม Execution Team ขึ้นมา โดยได้คัดเลือกสมาชิกทีมมาจากหน่วย Imperium Assassin โดยทีมนี้จะถูกส่งไปเพื่อลอบสังหาร Horus เหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อไปติดตามชมพร้อมกันครับ ในขณะที่มหาสงคราม Horus Heresy กำลังขยายขอบเขตแห่งความวุ่นวายเป็นวงกว้าง ดาวหลายดวงที่เคยอยู่ใต้อำนาจของ Imperium of Man ก็เริ่มสั่นไหว พวกเขาต้องเลือกข้างในสงคราม ว่าจะยังคงภักดีต่อ Imperium หรือจะเข้าข้างกับฝ่ายทรยศของ War Master Horus โดยในหมู่ดาวที่เข้าข้าง Horus ได้มีดาวดวงหนึ่งนามว่า Dragonet อันเป็นดาวที่บนนั้นเต็มไปด้วยรูปปั้นของ Horus และเขายังถูกเรียกว่าผู้ปลดปล่อย เนื่องจากในอดีต สมัยสงครามเกรทครูเซด ดาวดวงนี้ถูกปกครองโดย Priest King ที่ทุจริตและโหดร้าย Horus ที่ในตอนนั้นดำรงตำแหน่งเป็น Primarch ของลูน่าวูฟ เขาได้รับคำสั่งจากองค์จักรพรรดิให้เดินทางมาที่ดาวดวงนี้ เพื่อรวมดาวดราโกเนตให้เป็นส่วนหนึ่งของระบบ Imperium of ในการรบ Horus สามารถเอาชนะ Priest King และปลดปล่อยประชาชนชาวดราโกเนตด้วยการบุกโจมตีเพียงครั้งเดียว นั่นจึงทำให้ Horus ได้รับการยกย่องจากประชาชนชาวดราโกเนตเป็นอย่างมาก กระทั่งเขาเริ่มก่อกบฏต่อ Imperium of Man ชาวดราโกเนตก็ต้องรวมตัวกันกลายเป็นกลุ่มดราโกเนติ เพื่อเข้าร่วมกับฝ่ายทรยศของ Horus โดยผู้ว่าการดวงดาวได้ออกประกาศอย่างชัดเจนว่า พวกเขาได้ปฏิเสธการปกครองของเทอร่าอย่างเปิดเผย และประกาศเข้าร่วมกับฝ่ายทรยศของ War Master Horus และทันทีที่ประกาศดังกล่าวถูกกระจายออกไปทั่วดวงดาว เมื่อนั้นก็ทำให้เกิดเหตุจลาจล เมื่อเหล่า Imperial Guard ที่ยังคงขึ้นตรงต่อ Imperium of Man ได้เปิดฉากต่อสู้กับเหล่าทหารประจำดวงดาว รวมไปถึงเหล่าประชากรของดาวเองที่ออกมารวมตัวกัน นั่นจึงทำให้ Imperial Guard ในฝ่ายภักดีถูกฆ่าตายไปเป็นจำนวนมาก แต่ก็ยังมีบางส่วนที่ยังคงหลบหนีไปได้ ทางฝั่ง Execution Force พวกเขาได้ข่าวการก่อจลาจลบนดาวดราโกเนต นั่นจึงทำให้พวกเขาคาดการณ์ว่า หลังการประกาศเป็นกบฏต่อ Imperium อย่างเปิดเผย Horus จะต้องมุ่งมาที่ดราโกเนตเพื่อชูธงของฝ่ายทรยศบนดาวดวงนั้น และใช้มันเป็นฐานบัญชาการอย่างแน่นอน และนั่นก็ทำให้เกิดความคิดที่ว่า หาก Horus สามารถยึดดราโกเนตได้สำเร็จ ระบบดาวต่างๆในกลุ่มเทอร์เมียม อันเป็นดาวเศรษฐกิจสำคัญของอิมพีเรียม จะได้รับผลกระทบอย่างแน่นอน เมื่อนั้น Execution Force จึงได้วางแผนที่จะเข้าไปแฝงตัวภายในดาวดราโกเนตตามมุมต่างๆ ในแต่ละจุดสำคัญของดวงดาว โดยเมื่อใดก็ตามที่กองยานของฮอรัสมาถึง พวกเขาจะเปิดฉากโจมตีจากหลายทิศทางเพื่อลอบสังหารฮอรัสให้จงได้ Execution Force สามารถแฝงตัวเข้ามาในดราโกเนตอย่างลับๆ เมื่อพวกเขามาถึงดาวเป้าหมาย Execution Force จึงเริ่มรวบรวมข่าวต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการจลาจลที่เกิดขึ้นบนดราโกเนต ในขณะที่กำลังรวบรวมข่าวอยู่นั้น หนึ่งในสมาชิกกลุ่มมือสังหารที่มีชื่อว่าโซเลม ก็ได้หันเหความสนใจออกจากภารกิจ เมื่อเธอได้พบกับชะตากรรมของเหล่าผู้ภักดีบนดราโกเนตที่กำลังต่อสู้เพื่อ Emperor อย่างสิ้นหวังในเหตุการณ์จลาจลครั้งนี้ และนั่นก็ทำให้โซเลมได้พบกับคัมภีร์เล่มหนึ่งที่กล่าวถึง Emperor of Man ในฐานะของเทพเจ้า นั่นจึงทำให้เธอเลื่อมใสในศาสนาเป็นอย่างมาก ทำให้เธอสาบานว่าจะช่วยฝ่ายภักดีบนดราโกเนต และนั่นก็ทำให้เธอทะเลาะกับสมาชิกคนอื่นๆใน Execution Force จนกระทั่งเธอตัดสินใจที่จะลาออกจากภารกิจการลอบสังหารฮอรัส แต่ลอตโต้หนึ่งในสมาชิกกลุ่มคนหนึ่งก็ได้กลับสนใจความคิดของโซเลม เขาจึงเลือกที่จะติดตามโซเลมไปด้วย แต่ไม่นานที่ทั้งคู่ออกจากทีม พวกเขาก็ได้พบกับสเปียร์นักฆ่าของฝ่ายทรยศที่เป็น psyker ดังนั้นทั้งโซเลมและลอตโต้จึงได้เข้าต่อสู้กับสเปียร์ ในการต่อสู้โซเลมได้รับบาดเจ็บจากการต่อสู้ ลอตโต้จึงได้ปลดปล่อยระบบต่อต้าน psyker ทันที แต่ในระหว่างกระบวนการ ลอตโต้ก็พลาดได้รับบาดเจ็บ นั่นจึงทำให้สเปียร์สามารถอ่านสารพันธุกรรมที่นำมาจากเลือดของเขาที่ไหลออกมา และใช้มันเป็นข้อมูลในการต่อสู้ และนั่นก็ทำให้โซเลมและลอตโต้เสียชีวิตในการต่อสู้ ศพของทั้งคู่ถูกค้นพบโดยเอเรสติกแคลหัวหน้าของทีมลอบสังหาร Execution Force แคลได้เก็บตัวอย่างความทรงจำของลอตโต้ออกมาเพื่อตรวจสอบสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าสเปียร์ เมื่อนั้นทำให้เขาตระหนักว่าฝ่ายทรยศได้ส่ง Counter Assassin มาเพื่อสู้กับพวกเขา นั่นจึงทำให้แคลได้เพิ่มภารกิจมาอีกหนึ่งอย่าง นอกจากการที่พวกเขาจะต้องสังหารฮอรัสตามแผนเดิมแล้ว พวกเขาจะต้องจัดการสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าสเปียร์ให้จงได้ ในที่สุดเหล่า Son of Horus ก็ได้เดินทางมาถึงระบบดาวดราโกเนต เมื่อนั้นกองยาน Vengeful Spirit ก็ลงจอดบนดาวดราโกเนต เมื่อนั้น Execution Force ก็ได้แฝงตัวอยู่ภายในกลุ่มของ Draconity ที่เข้าข้างฮอรัสเพื่อลอบสังหารเขา เมื่อมาถึงดาวฮอรัสก็ได้เข้าพบกับผู้ว่าการดวงดาว ก่อนที่ฮอรัสกับผู้ว่าการดวงดาวจะออกมาปรากฏตัวต่อหน้าประชาชน เมื่อนั้นผู้ว่าการดวงดาวก็ได้ร้องตะโกนว่า Glory to the Liberator ซึ่งในขณะเดียวกันเหล่าประชาชนก็ร้องตะโกนคำว่า Glory to the War Master Glory to Horus เมื่อนั้นฮอรัสก็หยิบปืน bolter pistol สีทองขึ้นเหนือหัวของเขา ก่อนที่จะยิงมันขึ้นกลางอากาศ และโยนมันลงกับพื้น ซึ่งนั่นก็หมายความว่า Dragonet ถูกปลดแอกจากการปกครองของเทอร่าแล้ว เหล่าประชากรแห่งดาวจึงร้องตะโกนว่า Glory to Horus และในจังหวะนั้น กลุ่มลอบสังหาร Execution Force ก็เห็นเป็นโอกาสในการลอบสังหาร Horus เขาจึงใช้ปืน Exitus Rifle ในการลอบสังหาร กระสุนถูกยิงออกจากปากกระบอกปืนพุ่งเข้าใส่ศีรษะของเป้าหมาย จนเป้าหมายล้มลงกับพื้น เลือดไหลทั่วบริเวณนั้น และภาพที่พวกเขาเห็นคือ War Master Horus ได้ถูกฆ่าตาย แต่ทว่าพวกเขานั้นถูกหลอก เมื่อพวกเขารู้ว่าศพนั่นไม่ใช่ Horus ตัวจริง แต่เป็นหัวหน้ากองร้อยที่ 13 ของ Son of Horus ที่สวมเสื้อคลุมของ Horus เพื่อหลอก Execution Force และเมื่อนั้นเหล่า Son of Horus ที่เห็นเหตุการณ์ก็โกรธแค้น จึงเริ่มเปิดฉากยิงเข้าใส่ประชาชนที่เข้ามาชุมนุมทั้งหมดทันที ท่ามกลางความวุ่นวายที่เกิดขึ้น แคลสามารถตามตัวสเปียร์ได้สำเร็จ และด้วยความช่วยเหลือจากสมาชิกทีมคนอื่นๆ ที่ต้องสละชีวิตของตนเองไปทำให้แคลสามารถสังหารสเปียร์ได้สำเร็จ ทว่าเขาก็รู้ตัวเองว่าเขาเป็นเพียงสมาชิกทีมเพียงคนเดียวที่เหลือรอด เขาจึงตัดสินใจที่จะทำภารกิจให้สำเร็จด้วยตัวคนเดียว นั่นคือการลอบเข้าไปในยานธงของฮอรัสเพื่อลอบสังหารเขา ถึงแม้จะรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นภารกิจที่ฆ่าตัวตาย แต่แคลพยายามลอบยิงฮอรัสจากนอกยานแต่ก็ไม่สำเร็จ เมื่อฮอรัสได้เปิดการทำงานของยานเอาไว้ทำให้ปืนของแคลไม่สามารถยิงทะลุเกราะเข้าไปได้ ภารกิจการลอบสังหารของ Execution Force จบลงด้วยความล้มเหลว และสุดท้ายแคลก็ถูกสังหารในเวลาต่อมา ภายในยานของฮอรัส เขาได้พบกับเอเรบัส และก็ได้พูดคุยกันอย่างลับๆ ฮอรัสได้บอกกับเอเรบัสว่า เขาได้เตรียมแผนการที่จะลอบสังหาร Emperor of Mankind โดยเอเรบัสบอกกับฮอรัสว่า เมื่อเวลามาถึงฮอรัสจะเป็นผู้สังหาร Emperor of Mankind เอง ย้อนกลับไปในตอนที่ฮอรัสกำลังวางแผนก่อกบฏต่อ Emperor of Mankind โดยการสังหารหมู่ที่ Eastern Van Free เขาได้พยายามล่อลวงกองกำลัง Imperial Guard บนเทอร่าให้เข้ามาเป็นพวกได้มากที่สุด จากนั้นเขาก็มีคำสั่งให้โรโบเต้กาลิมานเดินทางไปที่ขอบชายแดนของ Imperium โดยเหตุผลที่ว่ากำลังมีออกกำลังวากอยู่ที่นั่น ซึ่งกาลิมานก็ไม่รู้ว่าฮอรัสกำลังจะก่อกบฏ จึงทำตามคำสั่งแต่โดยดี แต่ทว่าระหว่างการเดินทาง กองยานอัลตรามารีนที่กำลังเดินทางก็ถูกโจมตีโดยกองยานของ Word Bearer Legion นำโดยไพรมาร์คโลกาที่ได้นำกองกำลังของฝ่ายทรยศมาดักซุ่มจู่โจมยานของกาลิมานที่นั่น เพื่อหวังว่าจะจำกัดศัตรูในอนาคตของฮอรัส การจู่โจมโดยไม่ได้ทันตั้งตัวของ Word Bearer ทำให้กองยานและกองกำลังภาคพื้นของ Ultramarine Legion ถูกทำลายไปมากมาย และเมื่อ Battles of Calth เริ่มต้นขึ้น ฝ่ายทรยศสามารถทำลายกองทหารของ Ultramarine ได้เป็นจำนวนมาก จากการโจมตีแบบกระทันหัน และ Word Bearer ก็พยายามที่จะกีดกันเหล่า Ultramarine ให้ออกจากเส้นทางกลับสู่เทอร่า ยานธงของกาลิมานที่ไม่ทราบว่าจะถูกดักโจมตี สามารถหนีออกมาจากการโจมตีครั้งแรก จากนั้นกาลิมานก็ได้ประกาศให้ซ่อมแซมกองยานทั้งหมดในทันที ก่อนที่จะรวบรวมกำลังใหม่อีกครั้ง และรายงานเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไปยังดาวเมคราชในทันที จากนั้นกาลิมานก็แปรรูปกระบวนกองยานของตนเอง ในขณะเดียวกันเขาก็ประสานงานกับกองกำลังทหารที่อยู่บนดาวแคล ในการต่อสู้กับฝ่ายทรยศอย่าง Word Bearer Legion กาลิมานออกคำสั่งให้กองยานทั้งหมดเข้าโจมตีกองยานของ Word Bearer ในทันที ในขณะเดียวกันกองทหาร Space Marine ของฝ่ายภักดีเบื้องล่างบนแคลก็เปิดฉากโต้กับการโจมตีของฝ่ายทรยศ กองกำลังอัลทรามารีนเบื้องล่างสามารถฝ่าวงล้อมข้าศึก จนสามารถยึดระบบป้องกันดวงดาวคืนมาได้สำเร็จ ก่อนที่จะใช้ Defense Laser Pylon ในการสนับสนุนกองยานในอวกาศที่กำลังต่อสู้อยู่ การโต้กลับอย่างรวดเร็วของอัลทรามารีนทำให้ Word Bearer Legion นั้นเริ่มย่ำแย่ จนกระทั่งกองยานที่เหลือของอัลทรามารีนมาถึง และเข้าร่วมการรบ จนในที่สุดกาลิมานก็สามารถขับไล่พวกฝ่ายทรยศออกไปจากระบบดาวแคลได้สำเร็จ แต่ทว่านั่นเป็นไปตามแผนของ Word Bearer เมื่อพวกมันหนีออกมาจากระบบแคล มันก็เรียก Warp Storm อันรุนแรงที่เรียกว่า Rune Storm ลงมาทำลายพื้นผิวดาวของแคล ก่อนจะใช้พลังงานดังกล่าวตัดขาดระบบดาวอัลทรามาออกจากระบบดาวอื่นๆ เพื่อไม่ให้อัลทรามารีนสามารถเป็นกำลังเสริมให้เทอร่าได้อีกต่อไป การปะทุของ Rune Storm ที่ได้ตัดขาดระบบดาวแคลทำให้กองทหารอัลทรามารีนถูกให้ทิ้งอยู่บนดาวที่กำลังพังทลายพร้อมกับพวก Word Bearer ที่ยังหลงเหลืออยู่บนดาวดวงนั้น ในขณะที่กองยานส่วนใหญ่ของกาลิมานยังอยู่ที่นอกระบบวงโคจรดวงดาว เนื่องจากการปะทุของ Rune Storm ทำให้ผิวดาวแคลไม่เหมาะแก่การใช้ชีวิตอีกต่อไป และไม่สามารถอพยพประชากรดาวได้ทันการ เหล่าอัลทรามารีนที่เหลือจึงต้องลงไปซ่อนตัวอยู่ภายใต้ผิวดาวแคล แต่ในขณะเดียวกันกองกำลังเคออสเองก็ได้ลงไปอาศัยอยู่ในใต้ดินด้วยเช่นกัน นอกจากนั้นเหล่า Chaos Demon ก็ได้โผล่มาจาก Warp Storm เพื่อเข้าสนับสนุนกองกำลังของฝ่ายทรยศในทันที นั่นจึงทำให้อัลทรามารีนเหล่านี้สาบานว่าจะกำจัดศัตรูให้หมดไปจากดาว การรบในครั้งนี้ถูกจดจำในชื่อสงครามใต้โลกหรือ Underworld War Guilliman ก็ได้ใช้กลยุทธ์ในการรบจนสามารถเอาชนะฝ่ายทรยศได้สำเร็จ แต่ทว่าในการรบครั้งนี้ทำให้อัลตรามารีนเรียนรู้วิธีในการรับมือเหล่า Chaos Demon ได้เป็นครั้งแรก โดยในการรบนี้ได้มีการนำ Psyker เข้ามาร่วมในการรบด้วย นั่นจึงทำให้หลังสิ้นสุดการรบ ไพรมาร์คโรโบเต้กาลิมานก็ได้ถวายฎีกาต่อองค์สมเด็จพระจักรพรรดิแห่งมวลมนุษยชาติ เพื่อขอให้พระองค์ทำการยกเลิกสนธิสัญญานิเกีย โดยเขาได้ให้ความเห็นว่าการนำเหล่า Psyker มาร่วมในกองทัพนั้น จะเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้กองทัพของ Imperium of Man สามารถต่อกรกับเหล่า Chaos Demon ได้ อย่างไรก็ตามชัยชนะของฝ่ายภักดีและการอยู่รอดของ Ultramarine Legion ก็ต้องแลกมากับการถูกตัดขาดจากระบบดาวแคลและระบบดาวอื่นๆ แต่นั่นก็ทำให้ Word Bearer สูญเสียกองยานไปมากกว่าครึ่ง แต่ฝ่ายทรยศเองก็สามารถบรรลุเป้าหมายในแผนการของตนเอง ในการตัดขาดกองกำลัง Ultramarine ออกจากเส้นทางสู่เทอร่าได้สำเร็จ แต่ด้วยราคาที่สูงเกินคุ้ม และการสูญเสียกองยานไปมากกว่าครึ่ง ไปในการบรรลุภารกิจ โลกาแห่ง Word Bearer ก็ได้เริ่มวางแผนใหม่อีกครั้ง โดยในแผนการครั้งนี้เป็นแผนการที่จะสังหารโรโบเต้กาลิมาน โดยเรียกแผนการนี้ว่า Shadow Crusade เหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อไปติดตามต่อคลิปหน้าครับ